ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรา จะมาเล่นเกม Free Fire map เบสบอลนะครับ ดูดิมีเบสบอลด้วย ทุกคนคิดว่ามันจะล้ำไปขนาดไหนนะ เริ่มเกมเลย ลา map เบสบอล8 นาที ชนะชัวร์ๆลูกบอล ไปฝึกในเบสในเกมจริงมาแล้วอย่างเซียน จะไม่รู้จะสู้กับคนดีๆเอ้ยดีๆอะไร คน เก่งๆได้ไหมเนาะ <coughs> เฮ้ยเหมือนของจริงเลยว่ะ อยากได้เป็นมีดอ่ะ ช้าลงหน่อย เฮ้ยเอาความล่องหนดีกว่า มาดิไหนลูกบอล เฮ้ยกับตาย ดีมา คิวฮากิ ต้องเล่นแบบนี้ทุกคนหายตัว เบสบอลเบสบอลนี่มันบอทมันเนี่ย ไม่มีใครตี ฮึบเฮ้ยเกือบตาย ใครตีบอลมาปะเนี่ย ตีอยู่ฮังกี้ ตายเหลือ2 คน <laughs> ชนะ เย้ชนะ ชนะเว้ย ตรงนี้ดีกว่า อยากได้โล่อะ อ๋อ skill ไม่รู้จะใช้ยังไง ไม่โดน ฮุกเตอร์ จิเก ยังชนะไหมเนาะไม่มีใครตีลูกบอลมาหาเลย โอลิมปิก ลูกบอลไปแล้ว เฮ้ยเกือบตาย โซมัส เฮ้ยเกือบเข้ามาได้อุ้ยตาย กำลังชุบ ซื้อ skill ดีไหมลูกตาบอด น่าจะซื้ออุ๊ย map อะไรวะเนี่ย รอมาดีกว่า เฮ้ยเราเล่นโปรปะเนี่ย เนิบ ไม่รู้ เนี่ยจะชนะไหมเนาะ ต่อไปอาจจะมีแบบ Blox Fruits เข้ามาก็ได้นะทุกคน เบสบอลยังก็มา ต่อไปก็ต้องคงเป็น Blox Fruits สินะ ตาลาลาลาตักซอรี่นะ ลูกตาบอด ลูกมันตาบอด เฮ้ย ใครวะปะ วะตีแล้วมันตีไม่ได้ เย้ชนะคนเดียว พี่เด้อู้เหรอ เซเวลาพี่ตองอู้เหรอ
ไปตรงนั้น
เซเวลา ติดตั้ง อู้เหรอ เซเวลาพี่ตอง อู้ตองตักตอรี่นะ ไม่โดน กด skill ละ เซลาอะไรพี่ตอง เฮ้ยอย่านะ อู้เหรอเซลาพี่ตอง เซลากุ้งแช่น้ำกา โอ้ยชนะไหมเนาะตีเลย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งได้นะเออตาย เหลือสาม ตายจนได้เห็นไหม เวลาพี่ตอง ใครดื้อใครดื้อใครดื้อนะ ตุ๊ดคอ ตัดคอ ผู้หลงเซเวลาพี่ตอง ได้มา80 เหรียญ อยากได้โล่อ่ะ อยากโล่ ตักตักซาวี ตัก ไว้ขีดจำกัด โอ้บิ เราต้องตีมันให้โดน อ๋อเป็น support เขากด skill ได้ กุ้งแช่น้ำเกลือ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำเกลือน้ำเกลือ เปิดนานเกินไป ตกลงแย่ออกได้แล้ว พูดจะตักตักสตอรี่ เราจะซื้ออันนี้สักหน่อย เอ้า ซื้อไม่ได้เฉยเลย อ๋อลืมไปมีแล้ว เฮ้ยทำไมช่วงนี้มันคุดๆวะ จบคลิปไปแค่นี้นะครับ บาย